สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าโลกของการลงทุนในหุ้นเนี่ย โอ้โห มันทั้งกว้าง ทั้งลึก แล้วก็วุ่นวายซะเหลือเกิน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความสับสนอลหม่านนั่น ให้กลายมาเป็นแผนที่ที่ชัดเจนครับ กับคู่มือที่จะช่วยให้เราหาหุ้นที่ใช่สำหรับเราจริงๆ คำถามนี้น่าคิดมากๆ เลยนะครับ ทำไมหุ้นตัวเดียวกันเป๊ะๆ เลยนะ ถึงทำให้คนหนึ่งกลายเป็นเศรษฐีได้ แต่อีกคนกลับขาดทุนย่อยยับ มันเกิดอะไรขึ้น คำตอบอาจจะทำให้หลายคนแปลกใจนะครับ เพราะจริงๆ แล้วปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวหุ้นเลย แต่อยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละครับ แล้วตัวเลข 80% ที่เห็นอยู่นี้คืออะไร คือสัดส่วนของความผิดพลาดในการลงทุนที่เกิดขึ้นบ่อยมากครับ แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือความผิดพลาดส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ย มันมาจากสาเหตุหลักๆ แค่ข้อเดียวเท่านั้นเอง และสาเหตุข้อนั้นก็คือ การลงทุนสวนทางกับตัวเองครับ ความสำเร็จที่แท้จริงของการลงทุนเนี่ย มันไม่ได้มาจากการวิ่งไล่ตามหาหุ้นที่คนอื่นบอกว่าดีที่สุดนะครับ แต่มันมาจากการค้นหาหุ้นที่เหมาะกับเราที่สุดต่างหาก หุ้นที่มันเข้ากันได้ดีกับเป้าหมายของเรา นิสัยของเรา และที่สำคัญคือหัวใจของเราครับ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย มาสร้างรากฐานการลงทุนที่แข็งแกร่งสุดๆ กันที่ขั้นตอนแรก ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ การรู้จักตัวเองครับ ก่อนที่เราจะกดซื้อหุ้นตัวแรกแม้แต่ตัวเดียว ลองใช้เวลาสักนิดถามคำถามสำคัญกับตัวเอง 3 ข้อนี้ก่อนนะครับ 1 เลย เราลงทุนไปเพื่ออะไร เป้าหมายคืออะไรกันแน่ 2. เรามีเวลาให้เงินก้อนนี้เติบโตนานแค่ไหน และ 3 อันนี้สำคัญมาก ใจเราน่ะนิ่งพอที่จะรับความเสี่ยงความผันผวนได้มากน้อยแค่ไหน การตอบคำถามพวกนี้นะครับ มันเหมือนกับการสร้างเข็มทิศส่วนตัวขึ้นมาเลย มันจะคอยชี้ทางให้เรารู้ว่า เฮ้ย เราควรจะมองหาหุ้นประเภทไหน แล้วควรจะคาดหวังผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่ ถึงจะสมเหตุสมผล ต่อมาก็คือเรื่องของเวลาครับ กรอบเวลานี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดกลยุทธ์ของเราได้เลยนะ ถ้าเรามองสั้นๆ ไม่เกินปี ก็อาจจะมองหาหุ้นที่มันหวือหวาหน่อย แต่ถ้าเรามองยาวๆ เป็น 10 ปีขึ้นไป เราก็จะมองหาธุรกิจที่มั่นคง ที่มันจะค่อยๆ เติบโตไปพร้อมกับเรา เหมือนเราปลูกต้นไม้ใหญ่เลยครับ และสุดท้ายมาถึงเรื่องของใจครับ ลองถามตัวเองแบบตรงไปตรงมาเลยนะว่า เราเป็นแบบไหนกันแน่ แบบแรกคือ เห็นพอร์ตติดลบแค่ 15% ก็เครียดจนนอนไม่หลับแล้ว หรือเป็นแบบที่ 2 ที่แบบ ยอมเสี่ยงขาดทุนได้ถึง 30% เพื่อลุ้นโอกาสทำกำไร 50% มันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับ แต่การที่เราซื่อสัตย์กับใจตัวเองตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ เลย โอเค พอเรารู้จักตัวเองดีแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 ครับ นั่นก็คือการค้นหาสไตล์การลงทุนที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ มาดูกันครับว่าเราเป็นนักลงทุนสายไหนกันแน่ โดยทั่วไปนะครับ เราก็จะแบ่งสไตล์ของนักลงทุนออกเป็น 4 แบบหลักๆ นี่แหละครับ ลองดูนะว่าอันไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ นี่มันเราเลย สายแรกคือสายคุณค่าหรือ value investor เหมือนเป็นนักช็อปของดีราคาเซลล์ สายที่ 2 คือสายเติบโตหรือ growth investor เป็นคนที่มองหาดาวรุ่งดวงใหม่ตลอดเวลา สายที่ 3 คือสายปันผลหรือ dividend investor อันนี้คือคนที่อยากได้รายรับสม่ำเสมอ เหมือนมีเงินเดือนที่ 2 เข้ามา และสุดท้ายสายเก็งกำไรหรือ speculator ที่เปรียบเหมือนนักโต้คลื่นเลยครับ คือเข้าไว ออกไว เน้นจังหวะล้วนๆ พอเรารู้จักตัวเองแล้ว รู้สไตล์ของตัวเองแล้ว ก็มาถึงช่วงที่สนุกที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือการเลือกหุ้น มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละสไตล์เนี่ยเขามีหลักเกณฑ์ในการเลือกหุ้นที่ใช่ แตกต่างกันยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่สายคุณค่ากันก่อน หัวใจของสายนี้ก็คือการหาของดีราคาถูกครับ เราจะมองหาบริษัทที่ราคาหุ้นในตลาดเนี่ยมันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมัน โดยจะดูจากค่า PE หรือราคาเทียบกับกำไรที่มันต่ำๆ ดูค่า PB.BV หรือราคาเทียบกับมูลค่าทางบัญชีที่ไม่สูงเกินไป แล้วก็ต้องมีความสามารถในการทำกำไร หรือ ROE ที่ดีด้วยครับ ต่อกันที่สายเติบโตสำหรับสายนี้เราจะมองหาบริษัทที่เป็นเหมือนจรวดที่กำลังจะพุ่งทะยานเลยครับ คือต้องมีรายได้และกำไรที่เติบโตต่อเนื่องสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆ ก็สัก 15%ขึ้นไป ต้องมีความสามารถในการทำกำไรหรือ ROE ที่สูง และที่สำคัญมากๆ เลยก็คือต้องมีหนี้สินต่ำครับ เพื่อให้บริษัทสามารถเติบโตต่อไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน แล้วสำหรับใครที่อยากจะให้พอร์ตลงทุนของเรา เป็นเหมือนเครื่องผลิตเงินสด สไตล์ปันผลนี่แหละคือคำตอบเลย เราจะมองหาธุรกิจที่มั่นคงมากๆ เหมือนเป็นเสาหลักของประเทศ อย่างพวกโรงไฟฟ้า โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่จ่ายปันผลให้เราสม่ำเสมอ สักประมาณ 4-8%ต่อปี แล้วก็ต้องมีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งมากๆ พอที่จะจ่ายเงินปันผลให้เราได้เรื่อยๆ ครับ และสุดท้ายครับสายเก็งกำไร ต้องบอกว่าหัวใจของสายนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่พื้นฐานของบริษัทเท่าไหร่ แต่อยู่ที่วินัยของเราล้วนๆเลย คือต้องกำหนดจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ให้ชัดเจนกำหนดเป้าหมายทำกำไรไว้ล่วงหน้าเลย และจำไว้เสมอเลยนะครับว่าต้องระวัง อย่าให้การเก็งกำไรของเรากลายเป็นการติดดอยโดยไม่ได้ตั้งใจเด็ดขาด เอาละครับ ตอนนี้เรารู้จักตัวเองแล้ว รู้สไตล์การลงทุนแล้ว ทีนี้มาดูกันครับว่าจะเอาทั้งหมดเนี่ยมาประกอบร่างเป็นพอร์ตการลงทุนของเราได้ยังไง พร้อมกับข้อควรระวังเล็กๆน้อยๆที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ คำถามยอดฮิตเลย แล้วเราควรจะมีหุ้นกี่ตัวในพอร์ตดี สำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตัวเลขกลมๆที่ประมาณ 5-10 ตัวเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวมากๆเลย มันช่วยให้เรากระจายความเสี่ยงได้ดี โดยที่ไม่ทำให้เราต้องดูแลจัดการพอร์ตลำบากจนเกินไป ที่ดีไปกว่านั้นคือเราสามารถออกแบบพอร์ตให้มันตรงกับระดับความเสี่ยงที่เรารับไหวได้เป๊ะๆเลยครับ โดยการเอาหุ้นสไตล์ต่างๆ มาผสมกัน อย่างเช่น ถ้าเรารับความเสี่ยงได้น้อยหน่อย ก็อาจจะเน้นหุ้นปันผลเป็นหลักไปเลย 60%แต่ถ้าบอกว่า เอ้ย รับความเสี่ยงได้สูงก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนของหุ้นเติบโตให้มากขึ้นก็ได้ครับ และสุดท้ายนี่คือกับดักที่นักลงทุนมากมายเคยพลาดท่ากันมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นตามเพื่อน ไล่ตามกระแสในโซเชียล และที่อันตรายที่สุดเลยก็คือการฝืนใจลงทุนในหุ้นที่ไม่ตรงกับนิสัย ไม่ตรงกับสไตล์ของตัวเอง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันมักจะนำไปสู่การตัดสินใจที่เจ็บปวดเสมอครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อความนี้ไว้เป็นบทสรุปของทั้งหมดเลยนะครับว่า ไม่มีหุ้นที่ดีที่สุด มีแต่หุ้นที่ดีที่สุดสำหรับเรา เป้าหมายของเราไม่ใช่การตามหาหุ้นเทวดาจากที่ไหนครับ แต่คือการสร้างพอร์ตโฟลิโอที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำแบบนั้นได้ เส้นทางการลงทุนของเราก็จะทั้งชัดเจนและมั่นคงขึ้นอย่างแน่นอนครับ